ยกมือขู่ฟออ่ะคู่ใหม่น่ารักดีจริงเหรอฝั่งก็อี้แดงเขาเงียบฉีมากเลยฝั่งก็อีด้ดำนี้ก็คือคืนเจียวนะเสีอะไรมาฮะอันนี้ผมน่ารักเกมอะไรล่ะครับ ผมไม่ใช่เกมนะผมไม่ได้เล่นเกมนะผมเป็นคนเล่นเกมไม่ค่อยเก่งครับผมอะไรเลยไม่ค่อยเล่นเกมเท่าไหร่เกมอะไรล่ะคะนี่เธอฟังฉันพูดหรือปาเนี่ยฮะฉันบอกฉันไม่ได้เล่นเกมฉันเล่นเกมไม่ค่อยเก่ง <c oughs> เธอได้ยินฉันไหมเน <c oughs> ไม่ฟังกันเลย <c oughs> ตายแล้วคนเรานะนี่เคยเล่นเกมอะไรหรอครับไม่ได้ไม่เล่น <c oughs> <c oughs> วันนี้คนดูเงียบเหงานะไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่พีมาอะไรหน่อยหรอจะให้จะให้มาอะไรพูดอยู่คนเดียวหรอมาละไไม่ใช่คนบ้านนะ <c oughs> อีกหน่อยผมก็เป็นบ้าแล้วพูดพูดอยู่คนเดียว <c oughs> ถ้าผมจะไลฟ์ผมไลฟ์กี่โมงดีเนาะสักเจ็ดโมงดีไหมสักหกโมงนี้คนตื่นหรือ,อยังอะ่ะ <c oughs> ไม่นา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 อย่าบอกว่าแปดโมงไม่ตื่นนะทุบเลยนะไม่คิดจะตื่นเลยใช่ไหม <c oughs> ตื่นมาพักผ่อนบ้างเออหลับเป็นเป็นวักเป็นเวเลย หลับอย่างเดียวเลยไม่สนใจอะไรตื่นเที่ยงคืนเอาจริงดิตื่นเที่ยงคืนหลับกี่โมงเนี่ยตอนเรเริ่มสงสัยแล้วหลับกี่โมงยังมาตื่นเที่ยงคืนอย่าบอกว่าหลับเที่ยงคืนแล้วตื่นเที่ยงคืนนะไม่น่าใช่นะโอตายังไม่ทันดําเลย <สะ S 1> ตื่นเที่ยงคืนของอีกวันแล้วก็หลับเที่ยงคืนของอีกวันใช่ไหมสรุปคืนนี้นอนยีิบสี่ชั่วโมงเลยใช่ไหมตื่นวันเวน้นวันอย่างเงี้ยเหรอเธอเป็นใครมาตื่นวันเว้นวันเนี่ยไม่มีตังไม่มีตังก็ควรตื่นมาทํางานไหมอ่ะนี่จะหลับขนาดนั้นเลยเ หูตายแล้วแต่แล้วร้องเพลงให้หน่อยเพลงอะไรครับผมเดีย๋ยวผมพอร้องได้อยู่นะผมก็ฝึกฝึกซ้อมมานะครับเดีย๋ยวลองฟังดูนะครับผม<ค><ณ>แต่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 <ค><ณ>แต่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 เป็นไงพอรอ้องแบบโอเบล่าอาจจะได้อยู่นะ เสียงระดับดีว่าขนาดนี้ครับระทมไหมครับผมฟังแล้วซึมๆนิดนึงนะครับเออแบบเออมันเขาเรียกว่าเนื้อหามันกินใจหนูนั้นเพลงนี้เขามีประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างดีเนาะ้องเพลงช้างให้ผมดูหน่อยครับผมเอาจริงนะเอาช้างประมาณไหนครับผมช้าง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 ฮุ้ยฮู้ยจะไม่ใช้างหรือเปล่าอย่า้องเหมือนตัวโตไม่เ้าเอาเปอื่นได้ไหมงั้นขอบเพลงชวนน้องล่องใต้เหรอชวนน้องล่องใต้ น้องล่องใต้น้องล่องใต้น้องลองใต้น้องล่องใต้เคยลองใต้หรือเปล่าลองใต้แล้วมันมันไม่เบามีคนตัวดำดำเรียกว่าไอเท่งไงพอได้น้องติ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 งเฮ้ยติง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 งเฮ้พี่อาดอยุเท่าไหร่เหรอหกพัองร้อปีครับผมใครอายุเท่าผมบ้างยกมือฮึมยกมือใครอายุเท่าผมฮึม ขอเพลงลมหนาวใช่ไหมได้ครับผมลมหนาวลมหนาวลมหนาวน้องเคยเจอลมหนาวหรือเปล่าลมหนาวมันเย็นไหมเบาอากาศเบาๆก็เย็นทีลมพัดแรงทีก็แข็งตุยลมพัดเย็นดีหรือเกินเย่เป็นไงครับผมเพลงลมหนาวน่าจะใช้ได้นะลมหนาวเวอร์ชันคุณมาะไรเอาลงออริจินอลเลยค่ะ กำลังประมวลผลผมนึกว่ายุงบินผ่านครับเนี่ฉันไม่ได้พูดคนเดียวนะฉันไม่ใช่คนบ้านะฉันไม่ใช่คนบ้านะฉันไม่ใช่คนบ้าเชื่อฉันสิฉันไม่ใช่คนบ้าเธอดูในตาฉันฉันไม่ใช่คนบ้าฉันไม่ใช่คนบ้าฉันไม่ได้บ้าฉันไม่ได้บ้าฉันไม่ได้บ้าไม่ได้บ้างจริงขอเพลงไม่เป็นรองได้นะครับผมโอเคครับผมไม่เป็นรองไม่เป็นรองไม่เป็นรอง น้องเคยไปลองหรือเปล่าน้องคงจะเก,ก่งไหมเบาไปลองตัวยาวเรียกว่าห่วงมีเขียวตายงวงเรียกว่างามีหูมีตาชนะไปเลยเย้ฟังถูกเพลงแต่ผิดเวอร์ชั่น <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอถูกเพลงแต่ผิดเวอร์ชั่น <laughs> ผมไม่อยากเข้าค่ายต้องทำไงครับ ก็ไม่ไปค่ายางไงครับถ้าคุณไม่ไปค่ายคุณก็ไม่ได้เข้าค่ายแล้วเห็นไหมทางออกมีเสมอโซโซอ่าเล่นโลบอกไม่มีแมปจะเล่นแล้วเสรจใจด้วยนะลองเปลี่ยนเกมไหมล่ะมันอาจจะดีขึ้นลองดูนะนี่เป็นตัวอะไรครับเป็นเป็นมาลายครับผมเป็นพวงมาลัยครับเป็นเทวดาแล้วก็เป็นพวงมาลัยด้วยครับผมเป็นเทวดามาลัยครับใช่ใช่ใช่น้องเป็นกูมารไม่ใช่กูมาร<อ> เทวดาไม่เหมือนกันผมว่าพี่เหมือนกูมานะต้องกินน้ำแดงบ่อยๆอ,อุ๊ยไม่เอาเบาหวานขึ้นผมขอลิขสิทธิ์มาหาแล้วกันเามาคุณคุณบุญธลิตไม่พอใจผมหรอผมเสียใจนะเอแล้วผมพูดลอกลิขสิทธ์ไม่ได้หรอครับออคุณไม่พอใจผมหรอร้อ,องไห้ร้องไห้ร้องไห,ห้ใช่กำลังแบบ กำลังแบบอ้อนวอนด้วยความน่ารักไม่พอใจผมเหรอต้องง่ายแล้วนะเขาเขาเขาจะเก็ีดไหมเขาจะเกลีไหมว่าเราร้องไห้อยู่ร้องไห้เหมือนปลดปลดบ้างจิตใจของมาลัยอะมันเปราะบางเหลือเกินชิคกี้พายเมื่อยมากนะอยากจาเป็น